สวัสดีครับทุกท่าน ผมสรรพวัต กันตามระนะครับผมเจ้าหน้าที่พัฒนาพื้นที่พิเศษของอปทนะครับองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับผม วันนี้ผมเป็นตัวแทนที่จะมาเล่าว่า ทำไมเกาะหมากถึงจะต้องเป็น low carbon destination นะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าทำไมคาร์บอน มันไม่ดีอย่างไร นะครับผมอันนี้เห็นได้ว่า พื้นน้ำพื้นท้องทะเลของเราเนี่ยเป็นพื้นท้องทะเลที่สวยการท่องเที่ยวที่สวยมากนะครับผมแต่ในช่วงของภาวะโลกร้อนเนี่ยมันก็จะมีสิ่งต่างๆนะครับผมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆที่มันจะทำให้เกิด ผลกระทบทางลบกับระบบนิเวศทางธรรมชาตินะครับผม จากบทความหนึ่งผมได้อ่านมาว่า 48% เนี่ยของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยทางอากาศเนี่ยมันจะลงสู่ทะเลแล้วมันก็จะทำลายระบบนิเวศทางทะเลอย่าง น่ากลัวมากเลยครับผมอย่างตัวอย่างภาพนี้นะครับผมปะการังได้ตายลงไปนะครับผมสัตว์น้ำต่างๆก็สูญพันธุ์ไปมากมายนะครับผมซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องมาคำนึงถึงว่า เราจะก้าวไปสู่ low carbon destination ได้อย่างไรนะครับผมซึ่งเกาะหมากเนี่ย เราก็ branding ตัวเองว่าจะเป็น low carbon destination นะครับผมซึ่ง ถามว่าถ้า เราเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบกับถ้าบ้านเราเนี่ย มี สิ่งที่แบบมาทำลายนะครับผมเหมือนสัตว์น้ำชนิดนี้ เขาก็ต้องรู้สึกว่าบ้านเรามันไม่มีความสุขละ บ้านเราถูกทำลายอย่างเนี้ยนะครับผมซึ่งสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือเราจะต้อง ทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลงสู่ทะเลพื้นน้ำและในบ้านของเรานะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่าน สำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปหรือท่านที่เคยไปแล้วไปเที่ยวเกาะหมากด้วยกันนะครับผมว่าเกาะหมากเนี่ยมันจะไปก้าวไปสู่ low carbon destination ได้อย่างไรนะครับผมซึ่งเกาะหมากเนี่ยอยู่ห่างจากกรุงเทพขับรถไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับผมจากนั้นก็ข้ามสปีดโบ๊ทไป 1 ชั่วโมงนะครับผมก็จะถึงเกาะหมาก เกาะหมากเนี่ยเปรียบเป็นได้อย่างอัญมณีของหมู่เกาะทะเลตราดเลยก็ว่าได้นะครับผมหมู่เกาะปะการังที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผมซึ่งมีพื้นที่ชายฝั่ง สวนมะพร้าวต่างๆนะครับผมมีชุมชนที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม ซึ่งก่อนที่ผมจะลงไปทำงานที่เกาะหมากเนี่ยผมก็ลอง search ดูว่าเอ๊ะเกาะหมากมันมีดีอะไรนะครับผมแต่สิ่งที่ผมเจอนะครับผมคือประโยคนี้ เกาะหมากไม่มีอะไรอ้าวไม่มีอะไรแล้วเราในฐานะตัวแทนภาครัฐเนี่ยเราจะลงไปทำอะไรลงไปช่วยอะไรได้นะครับผมซึ่ง key message ตัวนี้ ไม่ใช่นักท่องเที่ยวเป็นคนตั้งแต่พื้นที่เนี่ยแหละเป็นคนตั้งเองว่า เขาจะใช้ key message เนี้ยเป็นสื่อสารออกไปว่าเกาะหมากไม่มีอะไรเดี๋ยวเรามาร่วมดูกันครับว่า ไอ้ที่ไม่มีอะไรเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นผมก็จะขออนุญาตแนะนำ องค์กรก่อนว่าเราในส่วนของอพท.เนี่ยเข้าไปทำหน้าที่อะไรในพื้นที่เกาะหมากนะครับผม3ส่วนสำคัญเลยนะครับผมคือประสานส่งเสริมและสนับสนุนนะครับผมประสานหมายถึงประสานภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับผมเพื่อให้การทำงานของเกาะหมากพื้นที่ต่างๆเนี่ยกับภาครัฐหรือว่าจะเป็นประสานกับหน่วยงานองค์กรจากต่างชาตินะครับผมเพื่อให้การทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมรวมไปถึงส่งเสริมนโยบายแผนยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับผมอีกทั้งยังสนับสนุนทั้งในด้านองค์ความรู้นะครับผมและในด้านงบประมาณต่างๆเราก็เข้าไปช่วยนะครับผมซึ่งอปท.เนี่ยไม่ใช่เป็นเจ้าของพื้นที่แต่อย่างที่บอกเป็นส่วนที่จะมาส่งเสริมเติมเต็มนะครับผมให้พื้นที่นั้น เกิดความยั่งยืนขึ้นนะครับผม ซึ่ง ในภารกิจของอปท.เนี่ยเมื่อเราดูแล้วเนี่ยภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการท่องเที่ยว ระบบนิเวศอย่างยั่งยืนอยู่นะครับผมซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับมาตรา 21 ตามพระราชกฤษฎีกาการจัดตั้งอปท.ขึ้นมานะครับผมซึ่งหมายถึงว่าเราจะ ทำอย่างไรเนี่ยให้แหล่งท่องเที่ยวนั้นมีการอนุรักษ์ฟื้นฟูนะครับผมมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเบื้องต้นนะครับผมและทำอย่างไรให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับผมเพื่อสร้างขีดความสามารถให้แหล่งพื้นที่นั้นมีความยั่งยืนนะครับผมและมีความสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผม ซึ่งตัวชี้วัดระดับชาติเนี่ย World Economic Forum เนี่ยเขาก็มีตัว TTCI นะครับผมหรือ Travel and Tourism Competitiveness Index นะครับผมเป็นตัวชี้วัดระดับชาติแต่พูดถึงในระดับพื้นที่ล่ะ เราจะเอาตัวชี้วัดไหนเพื่อมาดูว่าการ แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยมีความยั่งยืนนะครับผมซึ่งทางอวทของเราเนี่ยเราก็ใช้เกณฑ์ GSTC นะครับผมหรือ Global Sustainable Tourism Criteria นะครับผมเป็นเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกนะครับผมซึ่งเกณฑ์เนี้ย สถาปนาโดยสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกนะครับผม ซึ่งเกิดจากความร่วมมือต่างๆนะครับผมจากเช่นสหประชาชาตินะครับผมเช่นUNWTO นะครับผมหรือเป็น UNEP United Nations Environment Program นะครับผมและ หลายส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาพัฒนากฎเกณฑ์ต่างๆนะครับผมเพื่อให้เป็นตัวชี้วัดในแหล่งท่องเที่ยวว่าอันเนี้ยมันจะมีความยั่งยืนเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเกณฑ์ GSTC ตัวเนี้ยมันก็ไปสอดคล้องกับ SDG ทุกข้อนะครับผม ซึ่งเรามาดูกันว่าไอ้เกณฑ์ GSTC เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับผม ซึ่งเกณฑ์ GSTC หรือเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกเนี่ยแบ่งออกได้เป็น 4 หมวดใหญ่ๆนะครับผม ซึ่งหมวดแรก สำคัญมากที่สุดคือ Standard เลยก็คือเรื่องของการจัดการบริหารนะครับผม หมวดที่ 2 เราจะพูดถึงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับผม หมวดที่3นะครับผมเป็นเรื่องของวัฒนธรรมและ 4 เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม อันเนี้ยทางอปทเรานะครับผมในพื้นที่เนี่ยเราก็ลงไปใช้เกณฑ์ตัวเนี้ยไปวัดว่า ใน 4 หมวดเนี่ยเกาะหมากเนี่ยได้ดำเนินการไปแล้ว เท่าไหร่บ้าง และเราควรจะไปเติมเต็มสิ่งไหนบ้างนะครับผมเราจะขออธิบายไล่ไปทีละหมวดนะครับผม หมวดแรกเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอันแรกเลยครับผมมันจะต้องมีองค์กรการจัดการแหล่งท่องเที่ยวหรือ DMO เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนนโยบาย ขับเคลื่อนโปรแกรมต่างๆ เพื่อที่จะให้แผนยุทธศาสตร์ต่างๆ ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับผมมีตัวชี้วัดต่างๆ ที่มันพูดถึงการบริหารจัดการมากมาย เช่นการตรวจสอบและรายงานความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวนะครับผมการประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่าง ของทางเกาะหมาก ทางเกาะหมากเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีการจัดตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการการขับเคลื่อนนะครับผมเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะ ซึ่งจะไม่ใช่แค่ระดับหัวหน้าส่วน จะมีทั้งระดับ ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนประชาชน ก็ต้องมีปากมีเสียงนะครับผมก็ต้องมีการเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อวางแผนนโยบายในพื้นที่ของเขาในบ้านเกิดของเขา อันนี้เป็นสิ่งแรกที่จำเป็นมากนะครับผม stakeholder ต่างๆ จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่นะครับผมเพื่อจะให้เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะครับ ตัวอย่างต่อไปอันนี้ ในเรื่องของการตอบรับต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน อันนี้จะบอกว่ากิจกรรมนี้ผมได้ลงไปร่วมด้วยเหมือนกันนะครับผมจะเห็นได้ว่าเกาะหมากเนี่ยกิจกรรมส่วนมากก็เป็นกิจกรรมทางน้ำนะครับผมการเตรียมพร้อมรับมือให้ ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีการ training ต่างๆนะครับผมซึ่งทางอปทของเราเนี่ยก็ไปสนับสนุนส่งเสริมด้านการนำจากบุคลากรที่มี ประสบการณ์จากกระทรวงทรัพย์นะครับผมเข้าไปช่วยดูวิธีการความปลอดภัยต่างๆนะครับผม ในหมวดต่อไปหมวดนี้จะพูดถึงเรื่องของผลประโยชน์ทางสังคมและเศรษฐกิจนะครับผมโดยการลดผลกระทบเชิงลบนะครับผม ซึ่งในหมวดนี้มันมีหลายตัวชี้วัดเลยที่มันมีความสำคัญมากที่จะก้าวไปสู่ว่าแหล่งท่องเที่ยวนี้มีความยั่งยืนจริงนะครับผมอันแรกสำคัญที่สุดเลยการมีส่วนร่วมในสังคมอันนี้กองหมากให้ความสำคัญมากนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนต่างๆนะครับผม รวมไปถึงการสนับสนุนชุมชนและการสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น นะครับผม อันเนี้ย เป็นตลาดนัดชุมชน ทางอบตเนี่ยเขาได้มีการจัดทำตลาดนัด ไว้ให้อาทิตย์ละครั้ง ซึ่งไม่เหมือนตลาดนัดที่อื่นนะครับผมอันนี้จะเป็นตลาดนัดที่ชาวบ้านและผู้ประกอบการเนี่ยได้เข้ามาเอาของที่ตัวเองมีเนี่ยมาขายให้กันและกัน แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวด้วยนะครับผมซึ่งใครปลูกอะไรบ้านไหนทำอะไรเอามาขายกันอันนี้อย่างตัวอย่างในภาพเนี่ยในโรงแรม แห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็เอากล้วยหรือเอาขนมปังหรือ Product ต่างๆเนี่ยมาขายให้กับชุมชนให้ได้ลิ้มลองในราคาที่ ประหยัดนะครับผมไม่ได้แพงมากนะครับผมเหมือนที่ขายตามโรงแรมนะครับผม ซึ่ง จะเห็นได้ว่าเนี่ย บ้านที่ปลูกผักบ้านที่ มีการทำเบเกอรี่ต่างๆเนี่ย เขาก็จะมาเอามา ขายแลกเปลี่ยนกันทำให้เศรษฐกิจภายในเกาะเนี่ยมันก็หมุนเวียนกันไปในนี้นะครับผมไม่ได้พึ่งพาจากที่อื่นนะครับผม ซึ่ง ในด้านอื่นนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ Amazing มากที่ผมเข้าไปดูแล้วมันบอกว่ามันมีจริงๆด้วยนะคือการเขาสามารถใช้เทคโนโลยีอย่าง Line Application เนี่ย มาสร้างกลุ่มชื่อว่าตลาดนัดเกาะหมากนะครับผมซึ่งคนในเกาะเนี่ยจะเป็นคนในกลุ่มเนี่ยจะเป็นคนเกาะหมากเท่านั้นนะครับผมซึ่งเวลาเขามี Product อะไรเนี่ยเขาก็จะมาโพสต์ลงในกลุ่ม นะครับผมซึ่ง Product อันเนี้ยมันจะต้องผ่านการคัดกรองจากแอดมินว่าอันเนี้ยมันมาจากเกาะหมากจริงๆนะครับผมไม่ใช่ Product ที่เขาซื้อมาแล้วขายต่อซึ่งจะต้องเป็น Product ที่ คนในเกาะหมากเนี่ยคนชาวบ้านพวกเราเนี่ยทำผลิตกันเองนะครับผมแล้วก็ขายให้กินนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ ชุมชนเนี่ยได้ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับผม อีกทั้งอันเนี้ย B9 เนี่ยเรื่องของการสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่นและการค้าโดยชอบธรรมเนี่ย อบต.เนี่ยได้สนับสนุนกิจกรรมอันหนึ่งที่ ค่อนข้างมีความพิเศษ จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นเสื้อมัดย้อมนะครับผมแต่เสื้อมัดย้อมเนี่ยมันแตกต่างกับที่อื่นอย่างไร นะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมเข้าไปถามว่าเอ๊ะพี่โรจน์อันเนี้ย เสื้อมัดย้อมที่เนี่ยทำไมถึงได้รางวัลและทำไมมันแตกต่างกับที่อื่น เขาก็บอกว่าเสื้อมัดย้อมตัวเนี้ยเขาใช้สีจากธรรมชาติและใช้ดินจากเกาะหมากซึ่งไม่เหมือนที่อื่น ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ สร้างความแตกต่างให้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งแตกต่างจากที่อื่นได้เวลาเราไปซื้อเสื้อตัวนี้แล้วเราไปบอกว่าตัวเนี้ย มันเป็นสีที่มาจากดินของเกาะหมากนะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสร้าง value added ให้กับ product ได้นะครับผมและสีมัดย้อมธรรมชาติต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ นำมาจาก ธรรมชาติที่เขาหาได้ทั้งนั้นนะครับผมเช่นใบรักทะเลนะครับผมฝักคูณหรือว่าลูกดินเงาะต่างๆนะครับผมซึ่งเวลาใครไปเกาะหมากเนี่ยสามารถไปหาพี่โรจน์ได้พี่โรจน์เนี่ยเขาจะสอนเลยว่าถ้าคนไหนอยากทำเดี๋ยวพี่สอนให้นะครับผมคนเกาะหมากใจดีทุกคนครับลองไปเที่ยวกันได้นะครับ ซึ่ง ต่อไปเนี้ยอันนี้เป็นเคสที่ค่อนข้าง เห็นชัดเลยว่า พี่ดวงกับพี่เล้งแห่งเกาะหมากฟาร์มเนี่ยเขาใช้ การสนับสนุนชุมชนอย่างไรนะครับผมซึ่งพี่ดวงกับพี่เล้งเนี่ยเขาปลูกผัก ปลอดสารพิษในพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งการปลูกผักเนี่ย เขาได้นำผักเนี่ยไปส่งตามโรงแรมต่างๆส่งตามโรงเรียนต่างๆนะครับผมภายในเกาะนะครับผมซึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยซึ่งเป็นการลดมลพิษเนี่ย ส่งตามเกาะต่างๆนะครับผมแล้วคนในชุมชนหรือว่าสถานประกอบการไหนที่ต้องการผักนะครับผมก็สามารถเอาผัก สั่งซื้อจากพี่ดวงพี่เล้งไปได้นะครับผมรวมไปถึง ตอนนี้เขากำลังจะทำเป็นเกาะหมากห้องอาหารเกาะหมากฟาร์มนะครับผมซึ่งจะเป็นผลิตอาหารที่จัดทำวัตถุดิบโดยท้องถิ่นอย่าง 100% นะครับผมซึ่งเป็นออร์แกนิกซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้าง น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับผมในพื้นที่เกาะหมากแล้วก็รัฐบาลเราเนี่ย ขอโทษครับอบต.เราเนี่ย ภาครัฐเนี่ยสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในเกาะขึ้นนะครับผม ในหมวดต่อไปในหมวดของวัฒนธรรมนะครับผม เราจะปกป้องวัฒนธรรมอย่างไรเพื่อการท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ วัฒนธรรมเนี่ย หายไปนะครับผมอย่างแรกเลยต้องพูดถึงตัวชี้วัดเรื่องของการปกป้องดูแลสถานที่ท่องเที่ยว นะครับผมดูแลพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเข้ามาว่ามีตรงไหนเป็น sensitive site ไหมเป็นสิ่งที่ต้องควรระวังไหมอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่เราจะต้องเตรียม ไว้ต้องให้กับนักท่องเที่ยวนะครับผมรวมไปถึงการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าวัฒนธรรมเนี่ยเวลาเราถ่ายทอดออกไปเนี่ยครับ มันจะตีความได้หลายอย่างนะครับผมคนก็จะรับสารอีกอย่างหนึ่งอีกคนต้องรับสารอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องเข้าไปชำระข้อมูลนะครับผม กับบุคคลในชุมชนนั้นๆนะครับผมว่าข้อมูลเรื่องนี้ถูกต้องไหมข้อมูลเรื่องนี้จริงไหมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะฉะนั้นในปีนี้อพท.เราเนี่ยก็เข้าไปร่วมกับชุมชนเกาะหมากเข้าไปให้ความรู้ชำระข้อมูลสืบค้นคลังข้อมูลต่างๆเพื่อให้เป็นถูกต้องเพื่อให้ไป เขาเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างถูกต้องอย่างที่แท้จริงนะครับผม ซึ่งอันนี้ มันจะออกมาเป็นคู่มือแนะนำแหล่งท่องเที่ยวอันนี้ที่เราทำอันนี้ขอโฆษณาเลยนะครับผมถ้าใครอยากเที่ยวเกาะหมากเดี๋ยวประมาณเดือนหน้าครับผมคู่มืออันนี้ลัดเลาะเกาะหมากก็จะเปิดให้ดาวน์โหลดกันได้นะครับผมใน Facebook นะครับผมซึ่งมันจะบอกข้อมูลที่ถูกต้องที่มีการชำระแล้วอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่หาตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ทางอปท.ของเราก็เข้าไปร่วมส่งเสริมพัฒนาให้ออกคู่มือนี้ออกมาด้วยนะครับผม ด้านสุดท้ายด้านดีคือการเพิ่ม ผลประโยชน์ให้สิ่งแวดล้อมและลดผลกระทบทางลบอันนี้มันมีหลายข้อเลยที่มันค่อนข้างจำเป็นเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ low carbon destination ได้อย่างแท้จริงนะครับผม เราจะไล่ทีละข้อนะครับผมอันแรก ในเรื่องของการปกป้องระบบนิเวศที่มีความเปราะบางเนี่ย ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวของเกาะหมากเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการไปว่ายน้ำดำน้ำดูปะการังนะครับผมสิ่งที่พี่อึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนเนี่ย เขาเป็นตัวแทนชมรมอนุรักษ์ปะการังได้จัดตั้งชมรมนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาอยากจะเห็น ปะการังบ้านเขาเนี่ย สมบูรณ์และไม่ถูกทำลายไปจาก การท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะครับผมเขาได้จัดตั้งชมรมอนุรักษ์ปะการังขึ้นมามีการนำนักท่องเที่ยวมีการนำชุมชนเนี่ยเข้าไปร่วมกัน ให้ความรู้และการอนุบาลนะครับผมการทำปะการังอย่างไรให้ยังอยู่คู่กับเกาะหมากไปนานๆนะครับผมซึ่งในเรื่องของพี่อึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอยกไป section ต่อไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพี่อึ่งเนี่ย เขาจะเป็นCoral Hero ได้อย่างไรนะครับผม เรื่องต่อไปเนี่ยในเรื่องของการจัดการน้ำปีนี้เนี่ยทางเกาะหมากเนี่ยได้ เข้าไปศึกษา อย่างลึกซึ้งในเรื่องของ quality และ quantity ในเรื่องของคุณภาพและปริมาณการใช้น้ำทางอปทเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆว่าการใช้น้ำมันควรจะใช้อย่างไรถึงจะเรียกว่าประหยัดเรามีวิธีการใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำอย่างไรนะครับผม และเรามีการจัดการคุณภาพน้ำอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับผมเรื่องน้ำนะครับผมในการทำให้แหล่งท่องเที่ยวนั้นมีความยั่งยืนนะครับผมอย่างตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ที่ทางอปท.ร่วมกับชุมชนและร่วมกับ มหาวิทยาลัยนะครับผมอาจารย์ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยดูกันว่าพื้นที่ของเกาะเนี่ยเราจะมีวิธีการใช้น้ำอย่างไรให้มันได้คุณค่าที่สุดนะครับผม ในส่วนของข้อดี10เรื่องของการลดปริมาณขยะ ซึ่งสมัยที่การท่องเที่ยวยังบูมๆอยู่มีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับผม ทางเกาะหมากเราเนี่ยมันก็จะมีโครงการหนึ่งชื่อโครงการว่า Trash Hero เกาะหมากซึ่งจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปร่วมกันเก็บ ขยะริมทะเลริมหาดทุกๆวันเสาร์นะครับผมแต่ตอนนี้ในช่วงของโควิดเนี่ยมันก็จะกิจกรรมนี้ก็จะพักลงแล้วเราก็จะโฟกัสในเรื่องของว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะช่วยลดปริมาณขยะอย่างไรช่วยกันลดโฟมอย่างไรนะครับผมช่วยกันแยกขยะอย่างไรสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ให้องค์ความรู้ในการจัดการกับปริมาณขยะปัญหาขยะเหมือนกันนะครับผม ต่อไปในเรื่องของการขนส่งที่มีผลกระทบต่ำ อันนี้อย่างที่บอกว่าในพื้นที่เกาะหมากเนี่ยเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับผมส่วนมากเนี่ย เขาไม่ได้ใช้รถยนต์กันนะครับผม majority ส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้จักรยานแล้วก็รถไฟฟ้านะครับผมแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าของทางเกาะหมากเนี่ย เวลาจะข้ามน่ะมันไม่ได้ข้ามเฟอร์รี่เหมือนกับเกาะช้างนะครับผมมันจะมีการข้ามเฉพาะเป็นแบบสปีดโบ๊ทซึ่งไม่สามารถนำรถเข้ามาได้นะครับผมเพราะฉะนั้นการควบคุม การใช้ พาหนะบนเกาะหมากจึงจะเป็นเรื่อง ค่อนข้างจำเป็นนะครับผมว่าจะใช้อย่างไรนะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่า หลายๆที่เนี่ยหลายๆผู้ประกอบการหลายรีสอร์ทเนี่ยได้ใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับผมในการรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกณฑ์หนึ่งที่เราต้องคิดว่า มันจะทำยังไงให้มันลดคาร์บอนได้ก็คือใช้ จักรยานต่างๆนะครับผม ซึ่งนอกเหนือจากเกณฑ์ GSTC ทั้ง 4 ด้านนะครับผม ABC แล้วเนี่ย เรายังมีการส่งเสริมกิจกรรมที่ตอบโจทย์ในบริบทพื้นที่เกาะหมากเพื่อจะก้าวเข้าไปสู่ ความเป็น low carbon ที่แท้จริงนะครับผม อันแรก เขาเรียกธรรมนูญเกาะหมาก อันนี้ตอนผมเข้าไปครั้งแรกก็ค่อนข้าง Amazing ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมีธรรมนูญเกาะหมากขึ้นแล้วใครเป็นคนตั้งแต่พอหลังจากหาคำตอบได้ปุ๊บ อ๋อธรรมนูญเกาะหมากเนี่ยเป็นสิ่งที่คนในชุมชนเนี่ยเข้ามาร่วมกันสร้างขึ้นมาว่าเราจะปกป้องเกาะหมากของเรายังไงให้เป็น low carbon destination นะครับผมตัวอย่างเช่น เราไม่สนับสนุนให้มีเรือเฟอร์รี่นะครับผมเรามีการควบคุมการใช้ปริมาณจักรยานนะครับผมเรื่องของการทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลนะครับผมและเราก็จะไม่มีสนับสนุนให้กับกิจกรรม ทางทะเลที่ใช้เครื่องยนต์เลยนะครับผม การใช้ สารเคมีต่างๆนะครับผมและห้ามเสพห้ามขายอะไรพวกนี้เป็นธรรมนูญที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในแก่นเดียวกันว่าเราจะก้าวเข้าไปสู่ low carbon destination ได้นะครับผม ซึ่งเรามีกิจกรรมอื่นๆต่างๆมากมายนะครับผมที่เราจะ สู้ออกไปนะครับผมเช่นเราสร้างเครื่องมือเกาะหมาก low carbon calculator ในการคำนวณ carbon footprint นะครับผมให้กับผู้ประกอบการว่าเวลาเขาทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมไปเนี่ยเขาจะสามารถปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไปเท่าไหร่นะครับผม รวมไปถึงเราร่วมมือกับบริษัทไฟโฟกในการ เอาแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยเข้าไปใน Go Green Booking เพื่อสร้างว่าเวลาเรา พักหนึ่ง ครั้งเนี่ยมันจะสร้างคาร์บอนให้กับโลกเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ concern ของเราเหมือนกันนะครับผมซึ่งใน Go Green เนี่ยมันก็มีทั้ง เรื่องของที่พักเส้นทางท่องเที่ยวร้านอาหารมันจะพูดถึงว่าการใช้คาร์บอนต่างๆนะครับผมว่าเราจะใช้คาร์บอนต่างๆไปอย่างไรนะครับผม ซึ่ง ในปี 2565 ถึง 2570 เนี่ยทางอวท.เราเนี่ยเราก็ร่วม กับทางอบต.เกาะหมากและพื้นที่เนี่ยจะเข้าไปการนำใช้ตัว BCG โมเดลนะครับผมเข้าไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของการจัดการขยะซึ่งนี้เป็นแผนการในระยะอีก 5 ปีข้างหน้านะครับผม ซึ่งจะบอกว่า จากเกณฑ์ GSTC ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันจะเชื่อมโยงอย่างไรเราจะเห็นผลลัพธ์ยังไงมีตัวชี้วัดอะไรไหมที่มันจะส่งผลให้เห็นว่าเอ๊ะตัวเนี้ยมันประสบความสำเร็จอปท.เราก็เลยมองเป้าอีก2เป้าก็คือการเข้ารับ ประกวด 100 แหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกหรือ Sustainable Destination Top 100 นะครับผมแล้วก็ก้าวไปสู่ Green Destination ซึ่งในปี 63 เนี่ย เราส่งอปทเนี่ยร่วมกันกับพื้นที่เนี่ยส่ง 2 พื้นที่เชียงคานและในเวียงนะครับผมเข้าร่วมประกวดเกณฑ์แข่งการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกนะครับผมซึ่ง 2 พื้นที่นั้นก็ปีที่แล้วก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นสุดยอด100 แหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก ส่วนในปี 64 เนี่ยทางอปทเนี่ยได้มีภารกิจว่าเราจะส่ง 3 พื้นที่นะเมืองเก่าเกาะหมากและนาเกลือเข้าไปนะครับผมซึ่งตอนนี้เกาะหมากได้ผ่านเกณฑ์ข้อบังคับ 15 ข้อแรกแล้วว่าเราผ่านเกณฑ์ความยั่งยืนตอนนี้มันก็เหลือว่า เราจะส่งเรื่องราวอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อไปกับให้กับพื้นที่อื่นๆได้นะครับผมอันนี้รอลุ้นผลอีกทีวันที่ 5 ตุลาคมนะครับผมจะฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เกาะหมากนะครับผมให้ได้รับคัดเลือกเข้าไปใน 100 แหล่งท่องเที่ยวแห่งยั่งยืนโลกด้วยนะครับผม ซึ่ง หนึ่งอย่างที่บอกกับคุณอึ่งจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ยเราใช้The Coral Defender of เกาะหมากคือผู้นักสู้ผู้พิทักษ์ปะการังนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ story ที่เราส่งต่อให้กับชาวโลกว่า เราจะทำอย่างไรเนี่ยเราจะทำยังไงให้ปะการังของเราเนี่ยยังอยู่เมืองของเราเนี่ยเป็น ยังคงสภาพสิ่งแวดล้อมแม้จะเป็นการท่องเที่ยวจะเข้ามามากเพียงใดนะครับผมเราเลยส่งเรื่องนี้เข้าไปนะครับผมซึ่งทำไมเราถึงจะส่งเป็นone man one story เข้าไปเพราะว่าตอนที่ไป training เนี่ย คุณร็อบฮอมส์เขาบอกว่าเขาเป็น master ของ storytelling เลยนะครับเขาบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเนี่ยมันจะเกิดจากคนหนึ่งคนซึ่งคนกลุ่มนั้นน่ะมันควรจะเป็น stakeholder หรือเป็น local people นะครับผมคือควรจะคนที่จะอยู่ในชุมชนนั้นน่ะเป็นคนที่จะเล่าเรื่องได้ดีที่สุดไม่ใช่ตัวพวกเราไม่ใช่ตัวแบบพนักงานภาครัฐที่จะไปเล่าเป็นตัวสื่อนะครับผม ซึ่ง ถามว่ามาตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย เกาะหมากไม่มีอะไรเนี่ย มันหมายถึงอะไรกัน ผมก็มานั่งคิดอ๋อที่เกาะหมากเขาไม่มีอะไรเนี่ย เขาหมายถึงว่าเกาะหมากเนี่ยเขาไม่มีมลพิษ เกาะหมากเขาไม่มีขยะ นะครับผมเพราะเขาเห็นว่าบ้านเนี้ยมันจะต้องไม่มีขยะบ้านเราต้องสะอาด เกาะหมากเขาไม่มีกิจกรรมทางทะเลที่ใช้เครื่องยนต์เพราะเขากลัวการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนเพื่อลงไปสู่ท้องทะเลและทำลายปะการังเกาะหมากไม่มีของแพงเกาะหมากไม่มีเซเว่นเกาะหมากไม่มีของที่จะเข้ามาทำให้ ระบบเศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยมันต้องพังทลายนะครับผม และเกาะหมากไม่มีสถานบันเทิงยามค่ำคืนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่า ใครเคยรู้จักวิทนีย์ฮิวสตันไหมครับวิทนีย์ฮิวสตันเขาบอกว่า I have nothing if I don't have you แปลว่าฉันเนี่ยไม่มีอะไรถ้าฉันขาดเธอเกาะหมากเหมือนกันเกาะหมากก็ has nothing if we don't have determination หมายถึงว่าเกาะหมากก็ไม่มีอะไรถ้าเราไม่มีความร่วมมือร่วมใจกันที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็น low carbon ที่แท้จริงนะครับผมอย่างที่ผมบอก 3 สิ่งหลักๆที่ทำให้เกาะหมากเข้าไปสู่การเป็น low carbon ที่แท้จริงเนี่ย มาจาก 1 การมีชุมชนที่เข้มแข็งเป้าหมายเดียวกันมีธรรมนูญเกาะหมากว่า เราจะก้าวไปสู่ low carbon destination ได้อย่างไร 2 การร่วมมือของภาครัฐเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นกลไกที่ทำให้ผลักดันโปรเจกต์ต่างๆเข้าไปนะครับผมแล้วก็อันที่ 3 เลยคือการมีธรรมนูญเกาะหมากซึ่งถือเป็นสิ่ง ยึดเหนี่ยวจิตใจว่าของคนในเกาะหมากทุกคนว่าเราจะต้องทำตามธรรมนูญนี้ที่พวกเราสร้างขึ้นเพื่อที่จะก้าวเข้าไปสู่ low carbon ที่แท้จริงนะครับผม และสุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกว่า ในความคิดของทุกท่านที่ฟังมาจนจบ คิดว่าเกาะหมากมีอะไร นะครับผมจะตอบของผมก่อนผมว่าเกาะหมากสิ่งที่เกาะหมากมีก็คือความสุขและความยั่งยืนที่แท้จริงนะครับผมซึ่งอยากจะบอกว่าใครที่ยังไม่เคยมาเกาะหมากอยากให้ทุกคนมาลองเที่ยวกันนะครับผมว่ามาดูว่าการเป็น low carbon ที่แท้จริงเนี่ย มันเป็นอย่างไรนะครับผมหวังว่าจะได้พบทุกท่านที่เกาะหมาก ในเร็วๆวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ